สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็จะมาเปิด section ใหม่นะคะ เป็น section เกี่ยวกับการบำรุงผิวการดูแลเรื่องของความสวยความงามทุกอย่างเลยนะคะ ชื่อว่า section Beauty Tips and Tricks นะคะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาดูกันนะคะ โดย อี พี แรกวันนี้นะคะ ที่เราจะไปดูกันก็คือเป็นเรื่องของ ห้า วิธีการในการบำรุงผิวหลังจากเล่นสงกรานต์มาค่ะ สาวๆหลายคนเนี่ยคงไปเที่ยวสงกรานต์กันมาแบบกระหน่ำซัมเมอร์มากก็คือแบบว่าไปขึ้นหลังรถกระบะไปเล่นสงกรานต์กลางแดดหรือว่าแบบไปเจอน้ำเจอฝุ่นเจอควันอะไรมาแบบอย่างโชกโชนเลยเนี่ยแต่ว่าพอหลังจากสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเจอกับผิวหน้าที่แบบเฮ้ยมันแย่มากเลยเพราะว่าแบบเราจะเจอพวกเอ่อแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแพ้หรือว่าเราอาจจะแพ้น้ำเพราะว่าน้ำที่เราเล่นมาเนี่ยสกปรกมากอาจจะเกิดสิวหรือว่าอะไรที่มันอุดตันใบหน้าแล้วก็ยังไปเจอแดดที่มันแบบร้อนมากๆเลยของเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะวันนี้นะคะเจลก็เลยมีห้าทริคสำหรับการบำรุงผิวหลังจากที่เราไปเจอแดดกันมานะคะยังไงเนี่ยก็ตามไปดูกันเลยค่ะ ทริคอย่างแรกนะคะก็คือการงดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเม็ดบีดหรือสครับค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยเวลาเราใช้พวกเครื่องสำอางหรือว่าโฟมล้างหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ขัดหน้าเนี่ยเจลขอให้งดไปก่อนเนาะสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าให้ผิวหน้าเราเนี่ยกลับคงเข้าสู่สภาพเดิมนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดนะคะเวลาเราใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าเอ่อพวกผงขัดหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเขียนว่ามันจะมีพวกเม็ดบีดหรือว่าเม็ดสครับอะไรอย่างเงี้ยผสมด้วยเนาะที่เป็นแบบเม็ดเล็กๆอะค่ะก็อย่างอันนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าเขาก็จะเขียนคำว่าสครับตรงนี้อยู่ด้วยก็พยายามหลีกเลี่ยงใช้โฟมล้างหน้าประเภทนี้ไปก่อนเนาะให้ใช้โฟมล้างหน้าที่แบบเป็นสูตรอ่อนโยนไม่มีเม็ดสครับหรือเม็ดบีดผสมอยู่ก็ใช้ประมาณหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยเราค่อยเปลี่ยนมาใช้ อันที่มีสครับเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการไม่ทำลายพวกเซลล์ผิวต่างๆแล้วก็พวกแบบว่าสิวมันก็จะไม่เห่อะแล้วก็พวกรอยแดงจากพวกแสงแดดอะไรเงี้ยก็มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ลอกไปกว่านี้ค่ะอย่างที่สองนะคะอันนี้เจลแบบแนะนำเลยสำหรับสาวๆที่โดนแดดมากๆเนี่ยก็คือพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากว่านหางจระเข้นะคะหรือว่าไปซื้อว่านหางจระเข้แบบนี้มานะคะอันนี้เป็นของ Nature Republic นะคะเป็น Aloe Vera เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นว่านหางจระเข้แบบนี้นะคะสำหรับใครที่หาผลิตภัณฑ์แบบนี้ไม่ได้นะคะก็ใช้ตัวว่านหางจระเข้ที่เรามีที่บ้านเนี่ยหรือว่าบ้านใครที่ปลูกเอาไว้เนี่ยก็ ทำการลอกบนผิวแล้วก็ไปแช่น้ำให้ยางมันออกแล้วก็เอาพวกว่านหางจระเข้เนี่ยมาโปะผิวหน้านะคะก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยเย็นขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเนาะพวกรอยแดงจากแดดอะไรพวกนี้ก็จะแบบหายไปค่ะ มาถึงทริคอย่างที่สามนะคะ อันนี้เจลก็แบบแนะนำจริงๆเลย เพราะว่าเหมาะกับสาวๆที่ไปออกแดดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมาะกับสาวๆทุกคนเลยแม้ว่าจะไม่ได้ออกแดดนะคะ ก็คือการดื่มน้ำเยอะๆนะคะ การดื่มน้ำเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ เวลาที่เราไปออกแดดช่วงแบบช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ย เราจะแบบเออ มันจะขาดน้ำเนาะ แล้วก็คืออากาศเมืองไทยมันจะร้อนมาก การดื่มน้ำเยอะๆต่อวันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีผิวพรรณที่ดีสุขภาพที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือการแบบชะล้างพวกสิ่งสกปรกในร่างกายเนี่ยออกไป ไม่ว่าจะเป็นทางเหงื่อหรือว่าทางปัสสาวะอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่สาวๆควรจะทำนะคะ อย่างที่สี่นะคะสำหรับสาวๆที่ออกแดดมากๆนะคะแล้วก็ผิวลอกเนี่ยเจลแนะนำให้ใช้น้ำผึ้งค่ะ เป็นน้ำผึ้งอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้อันนี้เจลซื้อมาจากที่เชียงใหม่นะคะ เป็นน้ำผึ้งแท้ก็เป็นน้ำผึ้งที่เราเอามาใช้ในครัวอะไรเงี้ยเราเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่น้ำผึ้งเย็นจะตัดแล้วเนี่ยเราก็เอามาแบบมาพอกหน้านะคะ หรือว่าใครจะเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปผสมกับมะนาวสักประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ คือน้ำผึ้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มะนาวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมะนาวนะ น้ำมะนาวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะ ก็จะทำให้ผิวหน้าที่มันลอกเนี่ยกลับมาสวยใสดังเดิมได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ห้านะคะ ก็คือการใช้น้ำชาค่ะ นี่ค่ะชาแบบชาที่เรากินกันปกตินะ น้ำชาเนี่ยจะมีสารอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสารแทนนิก เทคนิคเทคนิคสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้จริงๆ ก็คือเป็นสารตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสารที่เหมือนแบบว่าอยู่ในชาใช่ไหมแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการแบบสมานผิวเรื่องของรอยดำจากแดดอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเราเนี่ยมันชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ วิธีการใช้กับน้ำชาเนี่ยก็คือเอาชาอย่างเงี้ยนะคะไปต้มกับน้ำปกติเลยนะคะ สักประมาณถ้วยนึงให้เหมือนแบบพอใส่หน้าเราได้อะค่ะ แล้วเราก็เอา เอ่อน้ำเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นให้มันเย็นจัดๆมากๆเลย แล้วก็เอาเอ่อผ้าขนหนูอะค่ะ ชุบไปที่น้ำชาแล้วก็มาโปะที่หน้านะคะ มันก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเย็นลงแล้วก็มีความเหมือนแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะโอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ ห้า ทริคหลังจากไปเที่ยวสงกรานต์มาอย่างหนักหน่วงนะคะ มันก็จะมีวิธีการในการบำรุงผิวของเราให้กลับมาสวยดังเดิม แล้วก็มีความชุ่มชื้นเหมือนเดิมมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามหรือว่าอยากให้เจลเนี่ยไปหาทริคหรือทิปอื่นๆนะคะ มานำเสนอเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเจลนะคะ ได้ใน youtube dot com slash jellstory ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ